พ่อบ้านสายทัวร์ พาออกเดินทางไปพักผ่อนกับธรรมชาติ ที่พักวิวสวย นั่งจิบกาแฟยามเช้า ลานกางเต้นท์บรรยากาศดี กับเครื่องดื่มสักแก้วและคนรู้ใจด้วยกลุ่มเพื่อนเพื่อนเพื่อนรู้ใจ
แข็งแรงอยู่
ไปกับความดังความ
<laughs> ยังไงก็รอดครับว่า นี่ครับเมนูสำหรับค่ำคืนนี้นะครับนี่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ทริปใหญ่ของพ่อบ้านสายทัวร์นะครับทริปนี้นะครับไปกันมอไซค์สี่คันรถยนต์หนึ่งนี่ ของพ่อบ้านครับ สี่สี่ร้อย ไทยอ้ำครับน้องเบียร์นี่วันนี้มีกัปตันอเมริกาครับ น้องดาด้า แล้วก็เช่นเคยครับฟอร์ซ่าครับพ่อบ้านป๋อง
ขาประจำครับ
ขาประจำเป็นไงทริปนี้ถือว่าแน่นไหมที่สุด เอียดเอียดนี่นี่ครับ สมาชิกครับของพ่อบ้านนี
สวัสดีครับ
่
ตามมา
ไปกับ เอ ดี วี หนึ่งร้อยหกสิบ
ตาม ตามมา ตามมา
อ๋อลืมบอกครับนี่ครับรถยนต์เต็มเช่นกันนะครับ นี่ครับข้างในนี้เต็มหมดเลยครับ ในนี้ก็เต็มครับ แบบแน่นๆ
เราจะเดินทางไปยังจุดนัดพบแรกของเรากันนะครับ ก็คือศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคองนะครับ
หมุดแรกถึงเรียบร้อย ถึงหมุดแรกกันแล้วครับเราอยู่กันที่อะไรนะ ศูนย์
ศูนย์วิจัย ศูนย์การเรียนรู้กฟผลำตะคอง
นี่นี่นี่มาแชลครับมาแชลคันนำ
หาหลงมาแล้ว
จะพาเข้าป่าอะไรก็ไม่รู้โอ้ตายตายตาย เกือบไปแล้วฮะ กลับมาได้ยังกลับมาได้อยู่
กลับมาได้
โอเค
เรามาตามที่เขาบอกแท้
ออกหกโมงนี่เที่ยงแล้วยังไม่ถึงเลยนะ หกชั่วโมงแล้วนะยังไม่ถึงเลยนะ ตอนนี้นะครับเราก็เหลืออีก สองจุดหก กิโลเมตรนะครับก็จะเป็นทางลูกรังแดงเช่นนี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับก็มีลูกรังแดงเช่นกันนะครับ แต่ก็เป็นลูกรังที่ถือว่า เป็นหลุมแบบ ไม่ถึงกับ อ่าหลุมลึกหรือ หนักนะครับผม ก็ช่วงประมาณห้ากิโลเอ้ยประมาณสักสี่กิโลครับก่อนถึงที่พักก็คือจะเป็นถนนดินแดงเช่นนี้นะครับ โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ที่พักฮะ ตอนนี้เราถึงลานกันแล้ว นี่สภาพ โห นึกว่าเอนดูโรฮะ โหแต่ละคัน
รถสีอะไร รถสีอะไร
โอ้โห นี่ นี่คันที่สอง
รถสีอะไร
ฟอร์ต้าสีใหม่ อมส้ม เป็นอมส้มนิดนึง โอ้โห เห็นชัดๆเลย ลมนะครับ ตอนวันนี้ลมค่อนข้างจะ แรงนิดนึง กลางๆนี่ครับ ถึงที่หมายครับ ตอนนี้รอน้องส้มซ่านะ น้องส้มซ่ายังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวพาดูลาน คร่าวๆก่อน ไป นี่ครับ เราไปดูลาน B กันก่อนนี่ ลาน B อ่า สนามหินครับ เป็นลานกว้างๆ แล้วก็จะมีลานเป็นชั้นๆแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห นู่น ดูสิครับ นี่ลาน B นะครับ เป็นชั้นๆลงไป ส่วนตรงนี้สนามหญ้า น่าจะเป็น ลาน A โอ้โห ลมเอาเรื่องเอาราวเลยทีเดียว นี่ครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนี่โซน A นะครับ ผมเดินทะลุมาโซน A นะฮะ นี่ครับ ข้างหน้านี่กลางได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ อ่า แล้วก็จะมีหินอยู่ข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกโซนหนึ่ง นี่ฮะ อีกโซนหนึ่งนะครับ นี่มีถ่ายอย่างนี้ยืนได้สวยนะครับ สวยนะ นี่ห้องน้ำครับ มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห โซนนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะฮะ อ้าว นี่ครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ดูดิ เต็ม ลานเยอะมาก นี่ฮะ นี่ครับ ดูจากลมเห็นไหมครับ ลมมาทางด้านหลังนี้นะครับ อ่า สำหรับใครที่ เล็งไว้ว่าจะกางไหนดีนี่ ส่วนกลางนะครับ ลมมาจากทางด้านหลังนะครับ ประมาณนี้ครับ สำหรับลาน Wind Hills Valley Valley Wind Hills Valley นะครับ เดี๋ยวไปดูน้องส้มก่อนว่าถึงหรือยังนะ
เสายาวเข้ายากไขว้ไว้เฉย
ไปไว้นะ
ไขว้ไว้นะ
เดี๋ยวกูมาตรงกลางนะประคองไว้นะ สบายรอทำอ่ะ
เย็น ลมแรง แบบว่าฝึกลบอารมณ์
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่สอนนี้ไปหาเอ้ย ล็อกตรงไหนก็ได้ มีกี่เส้นวะสี่เส้น ได้
ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ติดยิบไหมเดี๋ยวเปล่า
เอาอ๋อ
เราเริ่มรับลมแล้วนะ
ไกลแล้วนะจะบินแล้วนะ
เริ่มรับลมแล้วนะจับแน่นๆ
ขึงว่าวแล้วเนี่ย โอ้พี่ยามเสียบเร็วซะด้วย แม่นรู้
อ่าเป็นไง
เราก็ถนัดไม่เหมือนกัน
ยกเลยใช่ไหมครับส่งแล้ว
อ่ะเร็วลมไม่มีแล้วลมไม่มีแล้ว
ดัน
หนึ่ง
เอาเสียบกิ๊บเสียบ
กูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
พี่พี่พี่ ฟังผมก่อนดิ
เสียบกิ๊บ
จะไปยังไงอ่ะ พี่มันมันดึงไป กดนี้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไป
ใช่พี่หมุน พี่มันเอาก่อนมันหมุน
มีปัญหาอยู่เสาเดียวอะ
เสาผมด้วยนะ
เอาแล้ว
ฝั่งนู้นพี่พี่ดี
เหลือเส้นหนึ่งเหลือเส้นหนึ่ง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยกลับแล้วใครว่างลงสมอเลย
เอานู่นสมออยู่นู่นเพื่อน
เรียบร้อยนี่ <laughs> ไม่อยู่ขาดหมดเลย ขาดหมดเลยไม่ไหวนะครับโดม ไม่รอด ไปเดี๋ยวเราเก็บแล้วก็เดี๋ยวลองกางเต็นท์มันจะรอดไหม โอเคครับตอนนี้เราขึ้นบ้านเสร็จกันหลายหลังแล้ว นู่นเป็นหลังเล็ก นี่ครับ ของใครวะเนี่ยอ๋อนี่ของพี่แยมครับ ผิวไหวมากดูดู นี่อันนี้ นี่ของดาด้าครับ นี่เต็นท์ใหญ่ อันนี้วีดาครับแล้วก็ เค ทู เหลือ สนามเดินป่าอีกเต็นท์หนึ่ง โอเค ส่วนโดมของเราสละชีพไปเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้คุณว่าไงนะครับเสานี้ แข็งแรงอยู่ <laughs> อะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันมันงองั้นน่ะ <laughs> แข็งแรงอยู่ <laughs> ยังไงก็รอดครับว่า โอ้
เอาเนี่ย
ถึงนี้ก่อนเร็ว
ไหนอ่ะ
จะไปรู้ไหมเนี่ยของเองอ่ะ ยังไม่ละความพยายามจากการตั้งทัพ ยอมยอม
ครัว ครัว ครัวชุดใหญ่ นี่ครับ โอ้โหดูดิ ที่เห็นข้างหน้าทั้งหมดนี้ห้องครัวนะ อืม สำหรับค่ำคืนนี้นะครับนี่ หมู คอหมูย่าง อืม หัวคู่นู่นครับ แล้วก็นู้นส่วนของพ่อบ้านป่องครับ เป็นเนื้อย่างครับ อืม ดูครับนี่ผ้าไอ้ผ้าผัก เกี๊ยวบางทราย ใครบอกว่าอะไรนะ มาแคมป์แล้วลำบาก นี่
พ่อบ้านสายทัวร์เดินทางไกล กับคนรู้ใจและเพื่อนมากมาย พักผ่อนอยู่ในธรรมชาติสวยที่พักวูงามลานเต้นลมราย
อรุณสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะฮะ เวลา เจ็ดโมง แล้วก็ เมื่อคืนนะครับ สรุปก็คือ tarp อยู่นะฮะ แล้วก็ทุกเต็นท์อยู่นะครับ มีวิดานะครับ ตัว วี คอ แอล นะฮะ เนื่องจากว่า เราให้เต็นท์ใหญ่ ชนลมนะครับปะทะเต็มๆนะครับ ทำให้ตัวที่เราดึงไว้เนี่ยเสางอนะครับ ตัววิดา วี คอ เนี่ย <coughs> ตัว วี คอ แอล เนี่ยงอ เสางอเฉยๆนะครับ แต่ไม่หักนะ แล้วก็มีฝุ่นเข้า อ่า ลมมันแรงมีฝุ่นเข้าได้นิดนึง ส่วน เค ทู บอกเลยว่านิ่ง นิ่งมากๆ แต่ฝุ่นเข้า แบบว่าแดง ไม่สามารถนอนได้นะครับ เค ทู ไม่สามารถนอนได้เลย ฝุ่นเข้าแบบเยอะมาก อาจจะ เค ทู ก็จะเป็นสนามเดินป่า สนามเดินป่านิ่งเช่นกันครับ แต่ ฝุ่นไม่เข้านะ เพราะว่ามี inner กั้นนะครับ แล้วก็ตัวของดาด้านอนนอนได้ครับ แต่ว่าจะ ผิวๆนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูสภาพ เค ทู เมื่อคืนนะครับ นี่ครับ เค ทู โห นึกว่าโดนพายุทราย ไม่ได้เลยนะ นี่ มันเป็นมุ้งตรงนี้ ครึ่งหนึ่งทรายเข้าหมดเลย แล้วกองแบบละเอียดมาแล้ว โอ้โห นี่ครับ รอดนะครับ แต่ว่า พื้นเละเทะไปหมด หนาว ต้องเข้าเป็น สุมกันอยู่ข้างใน
สำหรับ Wind Hills Valley Camp นะครับ เรายอมแพ้จริงๆนะครับ ไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บของ ลงไปข้างล่าง เราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามกันในคลิปหน้านะครับ สรุปนะครับ สตาร์ทไม่ติดเพราะลืมบิดกุญแจนะฮะ
มาทำอะไรกัน กูสงสารไอ้เบียร์เลยอะ
สองมอไซค์ถิ่นด้วยไหม
เอา เอา ขับวนสักสองรอบ